ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ อยู่กับผมนะครับเฉยเมยอีกเช่นเคยนะครับ ก็ห่างหายกันไปนาน ซึ่งผมไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรบ้างนะครับ เกมนี้มันไม่ค่อยมีอะไรให้ทำเท่าไหร่ มันไม่ค่อยมีอะไรให้ทำเท่าไหร่จริงๆนะครับเกมนี้ เอาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ อัปเดตพลังกันหน่อย พลังผมตอนนี้ก็อยู่ที่สี่ล้านสี่แสนนะครับ ก็ถือว่าพลังไม่เคลื่อนที่เลยนะครับผม ตอนนี้เขารวมเซิร์ฟนะ รู้สึกว่ารวมเซิร์ฟมาใหม่ ผมเริ่มจะสู้ใครไม่ได้แล้วครับ พลังแต่ละคน อ่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ
ใต้ล่านี้ผู้ใดกล้ามาขวางทางข้า
ลิปโบ สิบ สองดาวนะครับผม ผมรู้สึกว่าผมเริ่มจะสู้ใครไม่ได้แล้ว ต้องทำลิปโบขึ้นมาเป็น damage หลักแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็มีลิปโบอยู่สี่ตัวนะครับ น่าจะขึ้นสิบสามดาวได้ ถ้ามีเศษนะครับ ตอนนี้ก็
ใต้ล่านี้
เอาสิบสองดาวไปก่อนนะครับ
ผู้ใดกล้ามาขวางทางข้า
สิบสองดาว ใช้อะไรบ้าง
ใต้ล่านี้ผู้ใดกล้ามาขวางทางข้า
สิบสองดาวต้องใช้ ตัวมันหกดาวนะครับ ตัวมันหกดาวตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็สิบดาวก๊กไหนก็ได้นะครับ ตัวหนึ่ง แล้วก็เหรียญตัวนี้นะครับ ยี่สิบเหรียญนะครับ แล้วก็หินสีทองทองนี่ครับ อีก ยี่สิบเค นะครับ ยี่สิบเค ขึ้นสิบสองดาวนะครับ นะ พลังเด้งขึ้นเยอะมากนะครับ สิบสองดาว เราก็อัพเลยทีนี้ตันเป็นที่เรียบร้อย ใช้เงินไปราวๆหกสิบ เอ็ม นะครับ สิบสองดาวใช้เงินไปราวๆหกสิบกว่า เอ็ม นะครับ ถือว่าคุ้มไหมครับ เดี๋ยวเราลองไปทดสอบดูนะครับ เราจะทดสอบกับท่านกระสอบทรายของเราดีกว่าครับ ท่านกำหลง ลิปโป้มันเป็นตัว damage เพียวๆ ส่วนมากเราจะเอา sup มาไว้ดีกว่าครับ ให้ลิโป้กับกวนอูเป็น damage สองตัวก็เหลือเฟือแล้วครับ เกมนี้ผมว่า ลิโป้โดดทีเกือบหายไปสองนะครับ ผมว่ากวนอูผมแย่งซีน <laughs> ตอนนี้ กวนอูแรงเกิน เอาใหม่ครับ ลองกับตั้นยัวเย่ดีกว่าครับ อือหือโดดไม่เข้าเลยกับลิโป้ ไม่ตาย ผมว่ากวนอูผมแย่งซีนแล้วตอนนี้ กวนอูผมแรงเกิน ลิโป้ไม่ได้โชว์อะไรเลย ลิโป้ผมมันโดดทีเดียวมันไม่ มันไม่โดดเบิ้ลน่ะ อะไรวะ แต่ก่อนโดดเบิ้ลสองทีสามทีนะ พออัดคลิปแม่งโดดเบิ้ลทีเดียว กวนอูแรงเกินอ่านคลิปเนี่ย ก็จะมีแค่นี้แหละครับผม ก็จะไม่มีอะไรมาก พลังก็หนึ่งแสนนะครับ สำหรับสิบสองดาวตอนนี้ ก็ถือว่าค่อนข้างแรงอยู่ครับลิโบ ผมแนะนำนะครับ สายฟรี มันทำยากมากครับลิโบ สายฟรีนะครับ ทำยากมากครับ สิบสองดาวกว่าจะขึ้นไม่ว่าแต่ลิโบหรอกครับ ตัวไหนก็ช่าง สิบสองดาวเนี่ย ขึ้นยากมากครับ ถ้าเป็นสายฟรีต้องเล่นเล่นเกือบทุกวันนะ มีเวลาว่างต้องเข้ามาแวะเข้ามานะ ถึงจะได้ ขนาดผมเติมผมก็ยังว่าผมอ่ะ หาเศษมาอัพยากอยู่นะครับ ยากมากครับ สิบสามดาวนี้ยิ่งจังนะครับ สิบสามดาว ตัวมันหกดาว เก้าดาวก๊กเดียวกันดี แล้วก็สิบดาว แล้วก็เหรียญ เหรียญตัวนั้นน่ะ เหรียญตัวนี้นะครับ เอ่อ นี่นะครับ เหรียญตัวนี้อีกสี่สิบอัน ไม่ใช่ว่าได้มาง่ายนะครับ เหรียญตัวนี้ อาทิตย์หนึ่งถึงจะหาได้ทีหนึ่ง ต้อง มันแข่งอะไรอะ สงครามข้ามก๊กอะไรเนี่ย ต้องชนะด้วยนะครับ ถึงจะได้มาเยอะ ถ้าแพ้เนี่ย ต้อง สองอาทิตย์ถึงจะชื่อได้สิบอัน ถ้าแพ้นะครับ เอาละครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ มาอัปเดตพลังให้หายคิดถึงเฉยๆนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม